แม่ขาวสี่กุ๊กนะครับ พ่อด่าง พ่อด่างเสื้อกั๊กนะครับสองกุ๊ก ส่วนลูก น่าจะขาวโอโม่หมด ทั้งสองตัว ในลูกนะครับ ขาวทั้งสองตัว ลูกขาวครับ ขาวทั้งสองตัวเลยครับ ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ เป็นลูกป้อนนะครับ ขาวทั้งสองตัวครับ ขาวโอโม่นะครับ สนใจทักมานะครับ คู่นี้ เราจะ ขายกันในราคาถูก แปดร้อยบาทนะครับ คู่นี้แปดร้อย อย่าช้านะครับ ของมีจำนวนจำกัด นานๆจะได้ขาวโอโม่สักคู่ พ่อแม่ก็สวยอยู่นะครับ